โอเคแล้วคุณแปะ
ก็ตั้งแต่เอามานั้นก็
ทาทุกวันค่ะ
ไม่ใช่สองไป2 อาทิตย์แล้วบอก
พ่อละมั้งเหรอพ่อละเนี่ยพี่ทาเท่าเนี่ย
มันได้ทีละเกือบมันได้เกือบ2 เดือนนุ้ยทายังไม่หมดเลย
เนี่ยพี่ทา
อืม
ขนาดนี้แต่ละข้างนะ
อืม
หอม
มันหอมแล้วมันไม่คันใช่ไหม
ไม่คัน
อืม
หอมจริงพี่ยังคิดว่าจะเอามาทาหน้าดู
ว้าย <laughs> ไม่ต้องมันไม่ <laughs> อย่า ไม่รู้อะทดสอบก็ได้แต่ไม่มันไม่น่าไม่ควรเอาไปทาหน้าหรอกมันก็ทาส่วนที่มันจุดดำด้านไง
นั่นแหละนั่นแหละก็เลยเอามาทาได้บีบออกมาเลยค่ะ
อืม อืม
อันนี้พี่ก็ด้านนะแต่ก่อนไม่ด้านนะ
ใช่ใช่ ทาจุดด้านจุดอะไร
แต่ก่อนไม่ด้านนะ
อืม
เวลาพี่เข้าห้องไปใช่ไหมคะ
เออ
นอนเมฟใช่ไหมแล้วพี่ชอบทำอย่างนี้
อ๋อชอบทำอย่างนี้เออ
แต่ก่อนไม่เป็นอ่ะพี่พรมาทำอยู่ที่นี่แหละ
เออเออ อ๋อแป้งเห็นไหมเป็นเพราะทุนเป็น
แล้วมันเลยเป็นเลยคุณแฟง same same คุณแฟงเลยนะ
เพราะคุณนั่นแหละ
คุณแฟงเบิ้ง
<laughs> ศอก
same same คุณแฟงเลย
อืม
Oh.
พรทำแบบเนี้ย คุณแฟงลุงพรทำอย่างนี้
อ๋อนอนดูทีวี
ไม่โทรศัพท์
อ๋อเล่นโทรศัพท์
แต่ที่นอน
มันก็เลย
มันก็ปิกนิกอะเนาะ
อืมอืมอืม
ฮ่าพี่ก็ทำแบบนี้อ๋อทีไหนได้ด้านหมดเลย
อืม ก็เอาอันนี้ทาได้
อายุมันเยอะแล้วไงอายุมากแล้วมันก็เลยทำให้หนังเหี่ยวหนังย่นหนังด้านหนังอะไร
อืม
มา
โอเค thank you for review ขอบคุณค่ะ
อ๋อคุณแฟงอัน เขาจะให้พรดูตรงนี้
ใช
Harry,
่
Eddie, sorry, Ginger song. Ginger song.
โอเค
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะอ๋อมารีวิวไปอันเพิ่นขายของนะ
ปัว เอาหน่อขายของใช้เองใช้จริง <laughs> จากที่แพ้ง่าย
ดีดีดี ดีดีจากที่แพ้ง่าย
คัน แพ้ง่ายคันไม่คันไม่แพ้
ใช่ นี่สมมติว่าทาอย่างนี้ใช่ไหมคะยังไม่ได้ล้างมือมาเกามาทาอย่างนี้มันไม่เป็นผื่นไง
อือหือ อ
มันเวลาเรามาลูบหน้ามาเกาหน้ามันเผลออย่างเงี้ยยังไม่ได้ล้างแต่ปกติพี่ก็ไปล้างทุกรอบเพราะว่าพี่รู้ว่าพี่แพ้แก่ขนาดเนี้ย
ืม อ๋อ อ๋อ อืมอืมแต่อันนี้ไม่แพ้
ยังแพ้ของอยู่ อันนี้ไม่แพ้
แต่นุ้ยก็ใช้นุ้ยก็ชอบอ่ะคือนุ้ยทาตอนเช้าครั้งเดียวอ่ะ
ใช่ค่ะ
รอบวันละรอบอ่ะ
แต่พี่ไม่ได้นั่งห้องแอร์นะเนาะมันก็หอมเฉพาะตรงนี้เนี่ยหอมนี่
อ๋อ หอมเออพิสูจน์
หอมแต่ แต่เวลาเหงื่อออกมันก็ส่วนอื่นไง
<laughs> อ๋อใช่ใช่ใช่
พี่ถึงบอกว่าอยากสโลมไปทั้งตัวเลยดีไหม
ว้าย
แต่มันจะแพงเนาะเอ้ยมันจะหมดเร็ว
แป้ง พี่ พี่พรจะทาทั้งตัว
มันจะหมดเร็ว
เราต้องใช้เฉพาะจักรแล้
และแต่
ไม่มันแต่มันทาได้แต่มันทาข้อศอกทาอะไรหมดได้นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้พี่
โอ้อันนี้
เราวางขา
อ่ะ
วางขา
อันนี้พี่ไม่ดำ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 พี่ดูอยู่
อ๋อ ไม่ แต่ตรงบางคนมันจะมีปัญหาไง
ใช่ใช่ใช่บางคนจะมีตรงนี้
บางคนจะมีตรงก้นที่ว่านั่งอันนี้แล้วก็จะวางขาที่ขอบกับกางเกงในนั่นน่ะ
ใช่ ใช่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 ค่ะ ใช่ใช่ แต่พี่โชคดีไม่มี
อุ้ยดีเดียวดีเดียว
เออ โชคดีโชคดี โชคดีพรขาวหมวย
<laughs> พ่นขาว <laughs> ขอบคุณค่ะ
ดำแต่เฉพาะตรงเนี้ยนี่